สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ผมมีคลิปมาแนะนำนะครับ วันนี้มาอัปเดตวิธีการดักหนูนะครับ วิธีของผมเองนี่ฮะ ใส่แตงกวานะครับ ปาดแตงกวาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ไปดักหนู หนูอยู่ตามบ้านนะครับ อันนี้เป็นเป็นหนูซิงนะครับ วิธีนี้ใช้ดักหนูซิงที่อยู่ตามบ้าน อุปกรณ์ก็มีกรงดักหนูนะครับ ราคาไม่เกินแปดสิบบาทนะครับผม ไม่เกินนี้ แล้วก็นี่ฮะ ที่เด็ดเลยก็คือแตงกวานะครับ ผมดักได้หลายตัวแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำวิธีนี้มา แต่ก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ไม่ค่อยว่าง แต่นี้นี่เป็นตัวน่าจะตัวที่สิบได้แล้วนะครับตั้งแต่ที่ดักมา แต่แต่ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วสองคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอหนูหรือเห็นหนูที่ไหนนะครับ ใช้วิธีนี้ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ เพราะผมก็ยังไม่เคยพลาดนะครับ ตั้งแต่ใช้วิธีนี้มานะครับ และผมจะบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่ายังไงถึงจะได้ผลดีนะครับ ถ้าเราเจอหนูตรงไหนแล้วนะครับ ถ้าถ้าเราจะดักนะครับ ก่อนจะดักเราก็ใส่เหยื่อให้เรียบร้อย <coughs> พอใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงที่เราจะดักมันมันต้องเป็นที่มืดนะครับ มันต้องเป็นที่มืด อ่า สมมุติว่าถ้าเจอหนูอยู่กลางบ้านนะครับ หรือว่าในห้องไหน เราก็ไปดักเอาไว้นะครับ ก่อนจะดักเราก็วางไว้ตรงทางเดินมันนะครับ ตั้ง อ่า ตรงติดผนังหรืออะไรอย่างนี้นะครับ วางไว้ติดผนัง ผมคิดว่าคิดว่าเป็นทางเดินของมันนะครับ ส่วนมากมันจะเดินบริเวณรอบ อ่า มุมมุมบ้านนะครับ ติดผนังติดมุมบ้านนะครับ วางไว้ พอวางเสร็จนะครับ ให้ปิดไฟเลยนะครับ ให้ปิดไฟแล้วก็ปิดไฟห้องนั้นไว้เลย ถ้าเป็น อ่า กลางบ้านหรือห้องโถงนี้นะครับ ก็ดักก่อนจะนอนครับ ดักแล้วก็ วางกับดักเอาไว้แล้ว แล้วก็ปิดไฟนะครับ ถึงจะได้ผลดีนะครับ ถ้า ถ้าวิธีนี้เราดักเอาไว้ แล้วก็มัน ถ้า ถ้ามีแสงสว่างหรือเปิดไฟเอาไว้ มันจะไม่ออกมานะครับ หรือออกมาแต่ว่ามัน มัน มัน มันก็จะรู้นะครับ อันนี้ สถิติที่ ที่ผมเคยใช้มานะครับ ผมดักปุ๊บผมปิดไฟ มัน มันได้ผลชัวร์ครับ เออ ผมก็ยังไม่เคยพลาดนะครับ ใช้วิธี ใช้วิธีนี้ แล้วก็ แล้วก็ปิดไฟนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่สิบแล้วครับ ที่บ้านแม่ผมเป็นคนเจอว่า หนูอยู่ตรงไหน ผมก็จะเอากรงนี้ไปดักนะครับ ดักเสร็จแล้วผมก็เอามันไปปล่อยนะครับ ปล่อยลง ทุ่งนาไกลๆหมู่บ้านคนครับ ให้มันไปอยู่ ธรรมชาติของมันที่มันควรจะอยู่นะครับ ผมไม่ได้ฆ่ามันนะครับ <laughs> นะฮะ นั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ นี่ก็เป็นสถานที่ที่เราจะเอาหนูนามาปล่อยนะครับ นะฮะ ทุ่งนา ล้อมรอบไม่มีหมู่บ้านคนนะครับ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ หนึ่งกิโลเมตร กว่าๆนะฮะ เนี่ย เจ้าหนูน้อยของเราก็อยู่ตรงนี้ นี่ครับ <coughs> ไป กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เออ มือเดียว ขออภัย <coughs> ไปเลย ไป อีกฝั่ง เจ้าหนูน้อย ไม่ใช่ เหมือนเองจะอยากให้ข้าเลี้ยง ไปได้แล้ว หรือไม่อยากไป <laughs> เองไม่อยากไปก็ได้ ไป ข้างหลัง ไปสิ ไป เห็นไหมเนี่ย ไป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  เปิดประตูให้แล้ว ไป ไปดิ ไป ไปเลย ไป นั่นแหละ ไป ไปซะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ